วันนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กค่ะ อยู่ใจกลางหมู่บ้านค่ะ และที่สำคัญคือ อยู่ติดถนนสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตถึงสองด้านเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กค่ะ อยู่ใจกลางหมู่บ้านค่ะ และที่สำคัญคือ อยู่ติดถนนสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตถึงสองด้านเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ บริเวณที่ยืนอยู่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะมีเนื้อที่อยู่ที่สองร้อยตารางวาค่ะเป็นที่ดินที่ทำเลดีมากๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับสร้างที่อยู่อาศัย เปิดกิจการค้าขายก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นที่ดินที่อยู่ในหมู่บ้านใจกลางหมู่บ้านเลยนะคะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อมค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้ เป็นที่ดินที่อยู่สูงเกือบระดับ เดียวกับถนนคอนกรีตที่อยู่ด้านหน้านะคะ สามารถที่จะมาสร้างที่อยู่อาศัยได้เลย หรือว่าจะมาถมเพิ่มเพื่อสร้างความโดดเด่นให้กับที่อยู่อาศัยของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอ่อเอกสารสิทธิ์ค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาค่ะ เจ้าของต้องการขายในราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ เพียง สองแสน บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคายกแปลง สองแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านขวาวค่ะ หมู่ที่ ห้า ค่ะ ตำบลค้างพลู อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ อ่าค่ะ นี่ก็จะเป็น เอ่อ แนวเขตนะคะ เจ้าของที่ดินได้รังวัดสอบเขตและปักเสาคอนกรีตไว้ตามแนวเขตทั้งสี่ด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แนวเขตชัดเจนค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้ เป็นที่ดินสำหรับไว้มาสร้างที่อยู่อาศัยหรือไฟฟ้าประปา อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ ที่ดินของเราก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่โดยรอบๆเลยค่ะ ไม่เปลี่ยวนะคะ อยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลค้างพลูมาเพียง สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ วัดโรงเรียนอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เอ่อ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนไทย โรงพยาบาลโนนไทย โลตัสโนนไทย สถานที่ราชการต่างๆ ประจำอำเภออยู่ห่างมาเพียง สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เส้นทางมาสะดวกสบายค่ะ เป็นถนนลาดยางและถนนคอนกรีตเข้ามาถึงแปลงที่ดินเลยนะคะ ถนนลาดยางเส้นหลักที่อยู่ใกล้กับแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นเส้น สองศูนย์หกแปด ค่ะ เป็นทางหลวงชนบทเส้น สองศูนย์หกแปด นะคะ เส้นจากหนองสวงไปโนนไทยค่ะ ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปเพียง หกจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ใกล้ๆโคราชมาเพียงประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมา สองร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมค่ะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมตรเลยนะคะ ใครนะคะที่สนใจก็สามารถที่จะเดินทางมาดูที่ดินของเราได้ตามพิกัดที่เราให้ไว้ด้านใต้คลิปแล้วนะคะ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามโดยตรงที่ ไลน์ แอดของเราก็ได้นะคะ ไลน์ของเราจะเป็น ไลน์ แอดนะคะ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า หรือจะโทรมาสอบถามโดยตรงได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ